คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้แล้วก็ปรับวันที่ปรับเวลานาฬิกา MTP 1374D นะครับ ตัวนี้หน้าปัดดำสวยมากเลยนะครับ เป็นระบบ Multi Function นะครับ หน้าปัดด้านใน ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ บอกเป็นรอบ 24 ชั่วโมงครับ ตัวนี้ บ่ายโมงกว่าบ่ายสองกว่านะครับ ตรงนี้ดูตรงนี้ 24 ชั่วโมง ด้านขวาคือวันนะครับนี่วันพุธ ข้างล่างนะครับ 31 0 1 1ถึง31นะครับ เป็นวงกลมแบบนี้ก็คือวันที่ครับผม วิธีการปรับเดี๋ยวจะบอกนะครับ ตั้งเวลาตรงนี้ดึงออกมาแล้วตั้งได้เลยนะครับ นี่ตั้งเวลาครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับ ดันเก็บเข้าไปนะครับ ดันเก็บเข้าไปแบบนี้ น้ำก็จะไม่เข้านะครับ ดึงออกมาตั้งได้เลย สวยนะรุ่นนี้ที่ปรับสายล็อกแบบนี้บานพับแบบนี้ครับ แบบกด หน้าปัด 45 มิลลิเมตรสวยมาก multifunction ตัวนี้ แล้วก็วิธีการปรับวันที่นะครับ เราจะใช้เป็นไม้จิ้มฟันก็ได้หรือเหล็กอะไรที่มัน แหลมๆหน่อยแบบนี้นะครับ แบบนี้ประมาณนี้ พลิกมาด้านขวาแบบนี้ครับ นี่ข้างบนนี้ใช้ปรับวันครับ ข้างล่างใช้ปรับวันที่นะครับ วิธีการปรับวันที่ก็คือเราก็หมุนให้มาสัก นะครับช่วงเที่ยงช่วงอะไรก็ได้ครับ แต่อย่าปรับวันที่กับวันตอนเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืน5 ทุ่มยังไม่ควรครับ ก็มาปรับสัก เที่ยงหรือไม่ก็6 โมงเช้าอะไรพวกนี้ได้หมดครับ ยกเว้นตอนเที่ยงคืนนะครับ กับ5 ทุ่มเนี้ยเพราะว่าจากวันที่กับวันนะครับเขาจะทำงานตอนช่วงนั้นเดี๋ยวมันจะตกร่องได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จิ้มตรงนี้ อันนี้นะครับ ดูตรงนี้ อันนี้วันที่5นะครับ ข้างล่างนี้นะผมต้องการให้เป็นวันที่8นะครับ จิ้มตรงกลาง จิ้มไป3ครั้งนะ1 2 3แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เข็มวันที่ด้านล่างก็จะมาเป็นวันที่8แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ง่ายมากรุ่นนี้นะครับ จิ้มตรงนี้เลยตรงกลางนะครับ จะมีรูอยู่ ข้างล่างปรับวันครับ ข้างบนปรับ วันในสัปดาห์ครับ เช่นวันจันทร์อังคารนะครับ ข้างล่างเป็นวันที่ครับ ซึ่งวันในสัปดาห์มันมี7วันนะครับ เราไม่ได้ปรับอยู่แล้วครับ คนที่จะได้ปรับตรงนี้ก็คือคนที่เปลี่ยนถ่านนะครับ นาฬิกาหยุดเดินเนี่ย ซึ่งจะเป็นคนปรับให้เรานะครับ ส่วนเราก็จะปรับแค่ข้างล่างครับวันที่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ